สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับผมครับนายเพชรอ้วนอีกคือเก่าครับมื้อนี้ผมพาพี่น้องมาลงหนองจับปลาการกุศลครับที่หนองอ่างห้วยไผ่นะครับบ้านดงป่าแดงครับอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครครับมื้อนี้บัตรราคา100 บาททุกที่นั่งครับบ่ว่าสิเป็น กระดุ้งน้อยกระดุ้งใหญ่กระดุ้ง12 ศอกกระดุ้ง10 ศอกนะครับไปครับไปติดตามรับชมคลิปกันได้เลยครับทีมงานบ้านนาเต้าครับมื้อนี้มา กี่ชีวิตครับวันนี้1 2 3 4 5 5ชีวิตครับ ทีมงานบรรณาเตาครับพี่น้อง มัน <laughs> ผู้หนึ่งกำลังซิลฟี่ <laughs> อบตทองสน
ครับโอ้น้ำพีน้ำนองนะครับ
ครับ สวัสดีพี่น้องนะครับและ
เด้อใกล้ๆกันนะ
คนสวยครับ
ยังหิวนอนนะครับ
กระดุ้งเราใหญ่เติบครับพี่น้อง
เหลือเวลาอีกก็โดนนะครับ40 นาที ผมที่เปิด นะครับจับปลาการกุศลครับ
ยกเลยครับยกรถยกรถ
นะครับ 1 2 3อ้าวครับ
ยกเลยครับยกเลย
มันไผมันเด้อบัดนี้พออีแม่
มาลุ้นกระดุ้งใหญ่ครับ
นะครับทุกคน นะครับ
เริ่มแล้วครับพี่น้องเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับเอา
หลายขนาดนี้เลย
โอ้เต้นดีขนาด
ถ้าเบิ้ง ผู้ใดที่ได้ตัวใหญ่ก็มูมือ
อยู่ใส่เนาะตัวใหญ่เนาะ
ผมถึงตาเบิ้งคือกัน นะครับตัวน้อยก็เอาตัวใหญ่ก็เอา
ปลาสูตรครับ
ผู้ใดได้จัก 10 โลค่อยมาเอาเงินร้อยน้ำคณะกรรมการ
ยกแท้ๆผัดบ่มีปลาซะบ่
นะครับให้รางวัลที่หนึ่ง นะครับ
ยกแท้ๆบ่มีปลาจอย
มันไผมันเด้อนะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่
มาลุ้นกระดุงใหญ่กันครับพี่น้อง
ให้ ความสนใจนะครับจับปลาการกุศลครั้งนี้ นะครับก็ได้เปิดลงแล้วเอาพุ่นละจนฮอด17 นาฬิกา จะค่อยกลับนะครับ
อ้าวยกแท้ๆไปทางใดเบิดว่าป่าวะ <laughs> ยกแท้ๆไปหนึ่งคือบ่มีป่าอ้าวโดดแล้วครับ ยกแท้ๆคือบ่เห็นป่าบัดนี้ เอารถครับเอารถน้ำอยู่ ใส่ละตัวใหญ่ตัวใหญ่ไปทางใดเบิดตัวใหญ่อะ เอาตัวใหญ่ให้เข้ากล้องนะครับมาโยกเนี่ย <laughs> โอ้ย อ้าวพุ่นขาดแล้วพุ่นทั้งโคกพุ่นโอ้ปลาขึ้นโคกแล้ว อ้าวมีแต่ผู้สูตรนี่บ่เต้นนี่ผู้สูตรนี่บ่ คันสิอวยละบอกนะครับเด้อ สิได้ถอยให้
มีแต่ปลาสูตรนี่บ่
โอ้ย บัดยกล่องคือเห็นอยู่ปลาใหญ่น่ะ บัดเอาอีหลีคือบ่เห็นปลาซั่น พู้นโคกทั้งโคก อ้าว พู้นเขาเจ้าเอาขึ้นละพู้นทั้งโคกพู้น <laughs>
โอ้ย ลมมาทางนี้
หันหมวกตกแล้ว หมวกตกแล้ว หมวกตกแล้ว ถิ่มไปแล้วครับ ถิ่มไปทางพุ้นโลด
โอ้ย ฉันเมื่อย
บ่มีเสียงกรีดกราดเลยว่ะ
มีเสียงกรีดกราดเลย
อ่ะ หมวกเจ้านี่
ครับ
อ้าว ไปใส่ปลา
นี่ การกวนกินไปแล้ว
มาลุ้นกระดุ้งใหญ่กันครับพี่น้อง อ๋อ คือบ่ต่ำตึงๆ เนี่ยวะ เออ คือเป็นจังซี่
เป็นแบบนี้
คือเป็นแบบนี้ครับ คือเป็นแบบนี้ โอ้ พุ้นติดทางนอกพุ้น ยายนั่น ได้บ่น้อพุ้น เอ้า โอ้ ติดในอยู่เว้ย
มาดาม
มาดามเงียบ
มาดามเงียบเลย มาดาม โอ้ย โดดออกจ้อย โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ อยู่ไสเหรอ โอ้ย กล้องหันมาทางพี่
รอดมาแล้ว
โอ้ย
โดดออก
ปลาอีหยังดอก
หัวแข็ง
ฮะ ปลาหัวเปียก
หัว แข็งหัน
ปลาหัวแข็งตัวใหญ่แท้
ตัวใหญ่ได้ตัวใหญ่เขาได้ตัวนึงเหรอ
โดดเจียงแม่มันแท้
ทำไม
เอาไหมเอาไหมเอาไหม เอามาโชว์กล้องดูมาโชว์กล้องดู เอามาโชว์กล้องหน่อยครับ
โดดบ่
เอามาโชว์กล้องหน่อยครับ โอ้ย
ไม่มีเลย
ทำไมไม่โชว์กล้องเลย ปลาจักปีเนาะนี่เนาะ <laughs> คือว่าปลา3 ปีเนาะ คือเป็นจังเช ปลากระเนียงใหญ่ปลากระเนียงใหญ่มันยังไม่แตกมั้งครับ
นะได้เยี่ยม
เอ้าเอ้าหุ่นครับเอ้าเอ้าปลาอะไร ปลายังหัน อ้าวโดดออกอีกแล้วไหนนี่ ปลานินครับเอาปลานินหรือปลายัง ปลานินครับพี่น้อง ปลานินครับปลานินโดนปลานินฟังนอนครับ
วันนี้
โอ้ผุนมันอยู่น้ำตื้นผุนเบิดผุนปลาผมครับ อยู่น้ำตื้นอยู่น้ำตื้น อยู่น้ำตื้น อยู่น้ำตื้น
คุณนั่งแต้มแล้วล่ะคุณ
โอ้ผุนเหม็นอยู่โอ้อยู่ทางโคกผุนนะปลามันขึ้นโคกเบิดอันนี้ ปลาขึ้นโคกเบิดครับพี่น้องครับ รอรุ่นกระดุ้งใหญ่กันนั้นปานใดสิต่ำตึงจักเทื่อนี่กระดุ้งใหญ่เพิ่นน่ะ
ว่างปลา
โอ้ยกระดูกใหญ่ <laughs> คือเป็นจังซี่ อ้าวทางคุณติดอีกแล้วครับพี่น้อง ติดอีกแล้วทางคุณโอ้หมันแต่ผู้หมันนี่เนาะ
มาแต่ผู้มาน
หมานแต่ผู้หมานหมานแต่ผู้หมาน
มากระตุกหมานเด้อ
มาลุ้นกระดุงใหญ่อีกครับเป็นจังไดเต้นบ่เต้นบ่ อ้าวปลาสูเต้น มาลุ้นกระดุงนี้ครับ ตัวมันไพ่ไปครับบ่เนาะ เต้นเต้น นั่นโอ้เราตั้งหมัน
ไม่ตั้งหมานดอกย้ายขนาด
<laughs> เราตั้งหมันดอกเลย
มาดามพลอยกลัวหลุมมันไว้ทำไม
หันมาทางนี้ครับ ปัดได้สิเอาออกกล้องจักบาทนี่นะ
ไม่มีอะไรค่ะ
โอ้ย ข่อยเมื่อยน้ำกระดูกใหญ่เจ้าแท้บัดนี้ บัดลองบ่คือพากัน
มันร้องมันก็ถือ
เออ
ลงห้อยบ่
ลงหอยลงหอย
มีดใจเอ้ย
ป่ามันลงหอยอยู่ครับเดี๋ยวมันก็ขึ้น
มิดมิดมิด นั่นบึ้ม
อ้าวอ้าวเข้าอีกแล้วตั้งหมานเราอีหลีเว้ยเนาะ ขนาดเข้าเราอีกแล้วเห็นบ่ โอ้ย เอา ตักอีกแล้ว
กระโพดเนาะ อยู่น้ำกันหมู่บ่ถือ
แจ๊ค
เออ อีแซ่บก็ได้ล่ะ ขนาดบักใหญ่เลย
โอ้ผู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 ้
นวลจันทร์เหรอ
ผู้ผู้ ใส่ใส่
ตากล่ะ
ตักแล้วบ่โอ้ผุน ปลานวลจันทร์ใหญ่ครับผม โอ้พ่อใหญ่เอาปลาใหญ่ขึ้นแล้วครับพี่น้อง ปลาหยังนั่นน่ะ
เนี่ยไม่ได้ไป
ปลาหยังล่ะหั่น ปลานวลจันทร์คือว่าครับบ่ ถ้าไม่โชว์กล้องเดี๋ยวจะไปแล้วนะครับถ้าไม่โชว์กล้องสักที <laughs> โชว์กล้องหน่อยครับโชว์กล้องหน่อยครับถ้าไม่โชว์ตานี้จะไปแล้วนะครับ โชว์แม่ <laughs> ไปละ อายกในฟังนี่ <laughs> ยกมากันบ่
ปงวังหารน้องปงวังหาร
ป่ามันแลนป่ามันแลนเฝ้ายกเฝ้ายก ป่ามันแลน
มาแม่
ป่ามันแลนป่ามันแลน
เป็นเนาะพี่น้อง มาอยู่บ่นอ
มาไป
ยกโช่ยเบิ่งนะครับ
ว่าป่าหลายปี
ตอนนี้กำลังเป็นกำลังใจให้อยู่นะครับยังบ่กลับครับ
เมื่อโลดครับเมื่อโลด
เอาให้มันหมานสุกคนเด้อครับ ที่ไล่ให้ปลาข้อพุ่นละ2-3ตัวก็ยังดี นะครับเอาออกพรรษา โอ้สิเป็น ข้าราชการนะครับ พี่น้องบ้านเฮา นะครับเซียนจับปลา นะครับเซียนมวยเซียนไก่ตีมีเบิดนะครับอยู่นี่ นะครับ
เมียดกระดุงไงก็ได้
ไปมาครับประกาศไล่หมอกไล่ที่กับพี่น้องจำได้ นะครับบ่แม่นแต่ไปนั่งสภานะครับ ต้องไปเบิ้งครับคอยพี่น้องบอกครับชาวบ้านมานะครับก็ถือว่าเป็นธรรมชาตินะครับลูกทุ่งบ้านเฮา นะครับบ่แม่นไปนั่งในสภาอดโปรดอยู่อย่างเดียวรอแต่ประชุมบ่ไหวครับ ต้องมารวมกับพี่น้องนำ เอาฉะนั้นในวันนี้นะครับผมขอเป็นกำลังใจพี่น้อง
เด็กตัวระบอมเอ้ย
ตอนนี้ คุณรอบครับ กำลังลุ้นอยู่ครับ
โอ้ยเบิดแล้วป่ามีเท่านั้นแหละ
พี่น้องทางบ้าน บ๊ายบาย
ตำตึงตำตึงตำตึง
กำลังใจ นะครับเลขานายก นะครับไฟแดง พร้อมกับคุณครู
ได้ว่านแหหมักไปบ่ครับย่านเหยียบแหทุกเจ้าแล้วนะ
คุณครูบัตร มาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องครับกำลังลงจับปลาตอนนี้
<laughs>
โอ้ยช่วงนี้นะครับ สงกรานต์ก็เสียดายอยู่ครับพี่น้อง อาจจะไม่ได้เล่นสนุกสนานเพราะโควิดแท้ๆผมว่าจัดมวยก็บ่ได้จัดครับยกเลิกเบิด
ใส่ละใส่ละอุ้มขึ้นใส่ละโอ้
แต่ว่าตอนนี้ ท่าน
อุ้มขึ้นแล้วครับอุ้มขึ้นแล้ว
อบจนะครับได้แต่งตั้งให้ผมเป็นประธาน กีฬาของจังหวัดสกลนครนะครับ คุมมวยเบิ้ล18อำเภอ นะครับอบจสัญจร้นะครับต่อไป
โอ ให้ออกวิดีโอนะเด้อครับให้ออกวิดีโอนะ
นะครับสจนะครับเบิ้ลจังหวัดนะครับโหวตเสียงให้ผมได้เป็นประธาน นะครับประธานการกีฬาของจังหวัดสกลนครนะครับ โดยเฉพาะมวยนะครับ
เลขตัวไหนส่วน
อบจสัญจรครับมวยรอบ
โอ้ย
มีงบให้พร้อมประชาชนว่า
ได้ตัวหนึ่งก็คุ้มได้ครับมันได้วะ
ดร.ชุมพลคำชวงครับนายกอบจ
ฮะดี ประสูตร <laughs>
นะครับได้มอบหมายให้ผมนะครับ
ทีมงานเขาคือ อันนั้นเนาะอ้าวเข้าพี่แล้วเข้าพี่แล้ว
ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับของพี่น้อง นะครับอำเภอบ้านม่วง ว่านอนนะผม
สู้ไว้สะกอนสู้ไว้สู้ไว้
ถือว่าสุดยอดครับได้เห็น นะครับมาตรฐานที่ผมจัดมาตลอดนะครับ มอบหมายให้ผมนะครับ เอาเป็นกำลังใจพี่น้องทุกคนครับทีนี้ครับตอนนี้ยังจะกลับจังหน่อยครับ
แหบ่พ่อใหญ่อยู่นี่
ขอให้อะไรเด้อครับส่งเสียง นะครับอาจจะ
เอาลอดหันตักเอาลอดหันน่ะมันบ่อันนั้นดอก
เขาขอโทษหลายๆ เอาครับขออภัย มันๆนะครับเด้อ
ฮะดี ปลานี่มันบ่อัน ได้ละ โอ้บ่เอาออกก็ได้ครับถือขึ้นดูหัน โอ้ 4-5 โล
ประมาณ3 โล
มาประมาณนี้ครับ4 โล รถครับ
มันหมื่น
เอาจับขึ้นมาดู
ปฏิเตเอง
อันนี้จับมา2 อัน
เอากัดปิ้นไปหาผู้เพชรผู้ปิ้นนาไป
พี่กินไหมพี่ โอ้ผลงานวันนี้ กับน้องพัตเตอร์
หนัก
โอ้เอาลงไว้บัดนี้
หนัก ล้างมือเนี่ย มาคอปเตอร์ เนี่ย ใช้คอฝากที่จะ พอแล้วพอแล้ว
ครับพี่น้องครับผมนายเพชรอ้วนครับ ผมก็ ขอบคุณนะครับพี่น้องให้การติดตามรับชมคลิปจนจบนะครับ ปูนเจ้แล้วโบกมือบายบายล่ะ <laughs> ครับพี่น้องครับผมก็ขอ ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับใต้คลิปนี้นะครับ ครับมื้อนี้ผมนายเพชรอ้วนครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับ